ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาแนะนำเทคนิคเพิ่มเติมครับสำหรับตัว Samsung นะครับ อย่างยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะ A02s อาการค้างโลโก้ตัวนี้เลยนะครับผมค้างโลโก้ตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นเครื่องติดรายเดือนด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่า เรานะครับจะแฟลช ROM 0นะครับ ผ่านโอดินตรงนี้นะครับผม มันจะแฟลชไม่เข้าเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับแล้วก็กด ปุ่มค้างไว้นะครับ ให้มันดับ ครับ พอดับแล้วปล่อยปุ่มเปิดเครื่องครับ เหลือลดเสียงกับเพิ่มเสียงนะครับ เพื่อที่จะเข้าโหมดแฟลชนะ เดี๋ยวใหม่ครับ กดทุกปุ่มค้างไว้นะครับ วันนี้ ครับ เราเข้าโหมดแฟลชแบบนี้นะครับ พอโหมดแฟลชปุ๊บนะครับ สิ่งที่ อยากให้เราสังเกตก็คือคำว่า KG นะครับ KG state ตัวนี้เห็นไหม KG state ตัวนี้จะเป็นล็อกนะครับ เห็นไหมล็อกนะครับ ทำให้เราเนี่ยแฟลช ROM ไม่ได้เดี๋ยวตัวนี้ผมลองแฟลชให้ดูเลยนะกันนะครับ ผมกด start นะครับ ที่ตัวโปรแกรมก็จะแจ้งนะครับ fail เห็นไหมครับ fail ตรงนี้นะ fail นะครับผม ตัวนี้ที่หน้าจอก็จะแจ้งเหมือนกันนะครับ ที่หน้าจอมือถือนะครับให้เราหมั่นสังเกตนะครับ เวลาเราแฟลช ROM ผ่านโอดินหรือว่าโปรแกรมอะไรก็ตามเนี่ย มันจะแจ้ง error นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว โอดินนะครับ หรือว่าโปรแกรมอื่นๆนะครับ ถ้าเราหมั่นสังเกตเนี่ย เรา จะทำให้เราเนี่ยทำงานได้ถูกจุดนะครับ แก้ไขได้ถูกจุดยิ่งขึ้นนะครับ มีแถบแดงๆตัวนี้ขึ้นมานะครับผมกล้องมันไม่ยอมโฟกัสเลยนะครับ แม้ FDM lock เห็นไหมเราจะเขียนไว้อยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการแก้ไขก็คือนะครับสำหรับ ตัว เครื่องนะครับ ตัวรุ่นมือถือที่ใช้นะครับCPU นะครับ CPU Qualcomm นะครับตัวนี้ผม แนะนำเป็น Unlock Tool แล้วกันนะครับ Unlock Tool หรือว่าโปรแกรมอื่นๆก็ได้นะครับ ที่รองรับการแฟลชนะครับ หรือว่าการ read info ของตัวเครื่องนะครับ ที่เราตัวมือถือเราจำเป็นจะต้องแกะเพื่อจิ้ม test point นั่นเองนะครับ เหตุผลที่ผมเปิด Unlock Tool นะครับ ใครจะใช้ในส่วนของตัว UMT ก็ได้นะครับ คือตัวนี้ผมจะแนะนำในส่วนของรุ่นที่รองรับที่ การวิธีการทำแบบนี้ก็คือเราติ๊กไปที่แบรนด์นะครับ Samsung แล้วก็โมเดลพวกนี้นะครับ ที่รองรับการทำแบบที่ผมทำอยู่นี้นะครับ คือมันจะได้รู้เนาะว่ารุ่นไหนบ้างที่รองรับนะครับ โอเคเดี๋ยวแกะ ตัวเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับข้อดีของ Unlock Tool ก็คือพอเราเลือกแบรนด์แล้วก็เลือกรุ่นนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องหาไฟล์บูตนั่นเองนะ แต่ถ้าเราใช้ในส่วนตัว UMT นะครับ เราจำเป็นจะต้องหาไฟล์บูตนั่นเองนะครับ เหมือนเดิมครับ เราจะแกะเพื่อจิ้ม test point นะครับ สังเกตที่ driver ที่ตรงนี้นะครับ COM port ตรงนี้จะต้องเจอโหมด 9008 นั่นเองนะครับ จุด test point นะครับ แต่ละรุ่นก็ดูที่ทำว่า test point ตรงนี้ได้เลยนะ ไม่ยากครับ ก็เลือกแบรนด์ Samsung ได้เลยครับ มีให้เราเลือกได้เลยนะครับ เห็นไหม มีครบทุกอย่างเลยนะครับ ง่ายๆครับ แต่ว่าเราใช้มันให้เป็นแล้วกันนะครับ จิ้มก่อนนะครับ แล้วก็เสียบสายตามนะครับ แล้วมันจะเจอนะครับ ในส่วนของตัว driver นะครับ 9008 ที่เราเน้นย้ำกันเป็นประจำนะครับ ถ้าสำหรับ CPU Qualcomm นะ ต้องเป็น 9008 ตัวนี้นะครับ ที่ตัวโปรแกรมนะครับ ก็เลือกพอร์ต 9008 ตัวนี้ครับ เลือกที่คำว่านะครับ read GP ตรงนี้นะครับ ไปเลย หลังจากที่ read ได้แบบนี้นะครับ ก็จะแสดง partition ต่างๆ ที่อยู่ในเครื่องนะครับ เรานะครับ เลือกค้นหานะครับ partition ที่มีชื่อว่านี่นะครับ CMLB ตัวนี้นะ ดูดีๆนะครับ ดูชื่อให้มันดีๆนะ เพราะบางทีมันจะมีชื่อ LB 64 LB Bank อะไรพวกนี้นะครับ ให้เราเลือกให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกให้มันครับ แล้วก็คลิกขวาครับ เลือกไปที่คำว่า erase ครับ นะ อย่าลืมนะครับ คลิกให้มันเป็นแถบสีตัวนี้นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า erase ครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการ erase CMN ตัวนี้1ทีนะครับ erase เสร็จนะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการถอดสายนะครับ ถอดสาย นะครับ ใส่ขั้วแบตกลับเข้าไปครับ แล้วก็กดบวกลบเสียบสายนะครับ
ค่ะ Oppo A31 แห้งกระจกอะไร มันก็เกี่ยวเนี่ยมันแบบ
มันก็จะเข้าสู่หน้าแฟลชหน้านี้นะ เราก็ผมจะมาใช้ตัวเดิมนะครับโอดินตัวเดิมเนี่ย นะครับ ที่เราเลือกไฟล์เข้าไปตอนเมื่อกี้นะครับ เราเลือกไฟล์เสร็จเมื่อกี้เราแฟลชแล้วมัน fail ใช่ไหมครับ ผมก็จะเลือกตัวนี้ปุ๊บกด start ครับ
เพราะว่าอันเก่ามันเกี่ยวเป็นมันก็เต็มนะเต็มตัวนี้
เห็นไหม มันก็จะเริ่ม flash ROM เข้าให้เรานะครับ ตัวนี้ก็ ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับสำหรับเครื่องที่รองรับก็ตามที่โปรแกรม Unlock Tool แจ้งตัวนี้นะ
A31 เจ้า
นี่ครับ
มีโฟกัส
ที่ตรงนี้เลยนะครับ ที่คำว่า Server ตัวนี้นะครับ ที่รองรับตัวนี้นะตามนี้เลยนะครับ โอเค ตัวนี้เดี๋ยวเรารอให้ตัวโปรแกรมนั้นแฟลชเสร็จสักครู่เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาการค้างโลโก้จะหายไปไหมนะครับ แฟลชใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอสักครู่หนึ่งครับ แฟลชเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ ตัวเครื่องนั้นบูตนะครับ เห็นไหม ก็จะขึ้นการ erase ลบตัวนี้ละนะครับ นะครับมีการ ซัมซุงกับพริบแล้วนะครับผมคิดว่า น่าจะผ่านแล้วนะครับตัวนี้ แต่ก็ แจ้งไว้ก่อนนะครับสำหรับวิธีนี้เราจะแฟดนะครับ การล้างตัวนี้เพื่อให้เราได้แฟดได้ รอมศูนย์ได้ครั้งหนึ่งหรือว่ารอมผ่านโอดินได้ครั้งหนึ่งนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นการปลดล็อกรายเดือนนั่นเองนะครับมันเป็นการแฟดเพื่อแก้ค้างนะครับแก้รวนอะไรพวกนี้นะแต่ว่าที่สำคัญก็คือตัวเครื่องนั้นก็จะยังติดล็อกรายเดือนนั่นเองนะครับตัวนี้เดี๋ยวเรารอดูตัวเครื่องนั้นบูตสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมแฟดไปแล้ว มันติดเข้าหน้า เลือกภาษาได้จริงไหมนะครับรอสักครู่ครับ